สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Carp beer กาฬสินธุ์นะคะ วันนี้จะพายูมิมากินข้าวแล้วก็มาให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปดูปลาคาร์ฟยูมิกำลังจะไปไหนครับ
ไป หมาม่าไปดูอะไร
ไม่ใช่ยูมิจะเอาแพมเพิร์สกับข้าวไปให้ใครครับ
ให้ยาย
ให้ยายๆหรือให้ทั่ว
ตัว
อ๋อยูมิจะเอากับข้าว แล้วก็เอาแพมเพิร์สไปให้ทวดๆเหรอครับ
ย่อไปเดี๋ยวมันก็โดนหักหนู
ไปให้ทวดๆเนาะ โอเค
ตอนแรกขอไป4 แสนเขาให้แค่ 2
แล้วก็มาถึงที่ร้านกันแล้วนะคะ ไปดูบรรยากาศในร้านกันค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่คือปลาคาร์ฟยักษ์ค่ะ ตัวใหญ่มากๆ ก่อนจะไปให้อาหารปลานะคะ คนต้องเติมพลังก่อนค่ะ
แต่เหมือนทุกอย่างไม่ได้นะลูกแม้กระทั่งหอม อ่ะจริงๆนะแต่ไม่กินน้ำหอม
ตอนนี้ก็ได้เวลานอนกลางวันของยูมิแล้วนะคะ ยูมิเริ่มงองแงแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก่อนจบคลิปยูมิอยากบอกอะไรคะ?
กดไลค์กดแชร์นะครับ นะคะบ๊ายบาย